สวัสดีค่ะทุกคนพบกับตาลอีกครั้งหนึ่งผ่านช่อง YouTube ขององค์การบริหารส่วนตำบลสมอแขนะคะ วันนี้ตาลพาทุกคนมากับโครงการสร้างเสริมประสบการณ์นอกสถานที่ประจำปีงบประมาณ 2564 ของทางโรงเรียนอนุบาลอบต.สมอแขค่ะ วันนี้พิเศษมากๆเลยเด็กๆนะคะ เกือบ100ชีวิตพร้อมคณะครูค่ะ จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับวิทยากรของทางกองบิน 46 ท่านผู้ชมคะ ตอนเป็นเด็กเชื่อว่าหลายๆ คนคงสงสัยว่าเครื่องบินลำใหญ่ๆ เหล็กลำโตๆนะคะทำไมถึงขึ้นไปอยู่บนท้องฟ้าได้ เด็กๆก็เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้นะคะ โรงเรียนจัดโครงการเพื่อจะเปิดประสบการณ์ให้พวกเขาเรียนรู้กับเพื่อนๆ นอกสถานที่นะคะ จะสนุกแค่ไหนตามตาลมาชมเลยค่ะ
อาคารให้ไวเลยนะครับ วันนี้มี2อาคารนะครับไม่ไปจับเครื่องบินไม่ไปที่เครื่องบินไปในอาคารครับ
ค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะเด็กๆและคุณครูมาถึงฐานในการชมการบังคับเครื่องบินเล็กด้วยวิทยุนะคะ ความสนุกสนานจะมากน้อยแค่ไหนเราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะตันอยู่กับเจ้าของโครงการนะคะ สร้างเสริมประสบการณ์นอกสถานที่นะคะ ที่วันนี้พาเด็กๆนะคะ ที่ศึกษาอยู่ในสถานศึกษาสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลสมอแขมาดูงานนะคะ ที่กองบิน 46 ค่ะ ก็ครูตองคะอยากจะสอบถามครูตองนิดนึงนะคะสำหรับโครงการนี้จัดขึ้นเนี่ยมีวัตถุประสงค์อะไรคะ
ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์ของโครงการสร้างเสริมประสบการณ์นอกสถานที่นะคะ ในสถานศึกษาของเราก็คือได้รับประสบการณ์ตรง ได้สร้างเสริมประสบการณ์ทั้งร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญาก็เลย เราคิดว่ากองบิน 46 นะคะ
ค่ะ
เราน่าจะมาให้เด็กๆได้ดูได้จัดประสบการณ์ตรงได้เด็กจะได้ฝึกระเบียบวินัยนะคะได้ดูสิ่งที่เด็กๆที่เขาบางคนเนี่ยเขายังไม่เคยเห็นแล้ววันนี้เขาได้มาเห็นจริงๆนะคะแล้วก็มีพี่ๆวิทยากรนะคะพี่ทหารหรือว่าชมรมวิทยุการบินที่เขามีความรู้ความสามารถค่ะวันนี้ก็ได้ มาแสดงให้เด็กๆดูเด็กๆก็จะได้รับรู้นะคะได้พัฒนาการ หลายๆอย่างแล้วก็เด็กๆก็จะได้ รู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกันด้วยแล้วเขาก็มีเพื่อนๆมีน้องๆเขาก็จะได้เหมือนกับว่ามา เขาเรียกว่าอะไรนะคะเขา มา
สร้างความคุ้นเคยมารู้จักกัน
สร้างความคุ้นเคยใช่ค่ะมารู้จักกันค่ะ
ค่ะก็เป็นวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการในวันนี้นะคะ
โอ้บอกในเอ็ดดี้วันนี้มาทำอะไรเนี่ยโอ้อะ
โอ้มาทำอะไรครับ
เอ้า <laughs>
ดูเครื่องบิน
เออดูเครื่องบิน
ดูเครื่องบิน
ใบบัวลองบอกพี่สิ บอกพี่สิสนุกไหมเป็นยังไงบ้างคะ สนุกวันนี้ใบบัวมาดูอะไรเอ่ย
เครื่องบิน
ค่ะวันนี้คุณครูเขาฝึกเครื่องบินให้ดูใช่ไหมคะค่ะแล้วก็
อยากได้บ้างอ่ะ
ฮะ
แม่หนูมอเตอร์ไซค์
อ๋อยังอยากได้มอเตอร์ไซค์
อยากได้บิ๊กฟุต
ไหนบิ๊กฟุตเลยเหรอบิ๊กฟุตไวไหมเขาขับให้เมื่อกี้ไวไหม
อยากได้เครื่องบินสีเทา
อ๋อคันสีเทา
ซุ้มต่อไปเนาะฐานต่อไปนะคะจะเป็นการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะเดี๋ยวเราตามครูตองไปเลยค่ะ